คุณพี่ตะกี้ทุกคนยกเว้นหนูไม่ได้นะคะ คุณพี่กินให้ลำไยทองคำเลยค่ะ กางเกงลีวายมาแต่ใส่น้อย อ่าศิลปินคนใหม่ได้กำเนิดเกิดขึ้นแล้วกางเกงลีวายมาแต่ใส่น้อย
แต่เย็นนะไม่ได้
จับคีย์ก่อนจับคีย์ก่อน
มีเนื้อปะ
ไม่มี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 กางเกงลีวายมาแต่ใส่น้อย
รีไวายตรงน้อยน้อยกางเกงรีไวายมีน้อยน้อย
เออ อ่า
ลองไม่เป็น
ไปเล่นคีย์บอร์ดเหมือนเดิมดีกว่า กางเกงลีวายมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายมาแต่ใส่น้อย มาเร็ว มาเร็วนี่เขาเอาตังค์มาให้พันหนึ่งเนี่ยมาเลย กางเกงลีวาย
ถึงมอเตอร์ไซค์น้องอายกางเกงเอวายถึงมอเตอร์ไซค์น้องอายทุกไปแต่ แล้วก็ลุกหลอก ว่าอยากอายแล้วก็ลุกหลอกทุกที่ทุกถูกหลอกเรื่องหัวจิตเรื่องหัวจิตโอ้
พูดสิพูดสิ
โอ้ ลืมหัวจิตลืมหัวจิตลืมหัวจิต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  โอ้
อ่าเหมือนจะร้องดีกว่านักร้องชายอีกนะคะ ร้องเพลงได้ไหมคะ ร้องเพลงได้ ร้องเพลงอะไรบ้างได้บ้างกดแบบว่าถามอะไรบ้าง ได้อ่ะเล่นหน่อยเล่นหน่อยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ จับมือลูกจับมือเร็ว
เราส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีเมื่อทุกคำเช้า ติดตามข่าวข่าวเพราะยัง ทำใจ บ่ไหว ที่น้องเลือกเขา เขาว่าแฟนเก่าได้ตกอยู่กับอายที่บอกไปซื้อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา ต่างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำลายมา แล้วมาบอกเกิดยังไง หากจะขอหวนคืนมา เฝ้าตอบแบบบอกขึ้นเลยว่า ว่าเขาแค่นับวันคนไทย
ช่วยหน่อยนะ
กลับมาได้ตลอดได้ที่กอดแบบบ่ทำสิบ่สอยังจะทำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความหาบ่เหลือล้นใจ สิบ่จำคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้ขอขอเด้อ จำคำอายเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำมือใดกลับมาได้ไอ้ทาเสมอ คำเพื่อนอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเก็บให้กลับมาเธอ อายยัง รอเธอเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รับเรียกก่อนลูกอ่ารับเรียกก่อนขอบคุณค่ะ
ปาดโท
ครับเอารับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อนอ๋อขอบคุณค่ะ เอาไปละเอาหาร้อยละเอา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอเค ครับ ฮะ ข่อยกำลังจิไปเอาเงินมา นักร้องไอ้สังกัดนี่ดิอ้าว ฮะ ข่อยข่อยยังก่อน คนจังหวัดใด คนจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าอยู่ของอื่นก็เป็นคนอยู่ ฮะขอบคุณค่ะ แม่นบ่ นักร้องข่อยร้องม่วนบ่บ้างนี่ ม่วนเนาะ ฮะเอาเงินมาขนมม่วนเหรอ ได้อยู่เอาเสยมาแม่ ฮะ ขอสองคน ใส่ผู้ใดเนี่ย โอ้บอกโอ้ตอบว่าตรงคำถามข่อยได้เหรอ ฮะ อ่าอ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปให้ศิลปินหน่อยค่ะอ่ารับงานนะคะรับงานนะคะศิลปินพร้อมแดนเซอร์อ่ะแดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะอ่ะโอเคอ่ะเก่งรอเนี่ยอะไรนะรอรอรอ รอรอเออเออ อุ้ยบอกว่าใหญ่ผิดดังแน่เอาเรื่องแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวงานต่อไปแดงมาร้องเนียมไปแบกกองนะ เนียม เนียมเนียม อ่ะอ่ะนัดที่เดี๋ยวพรุ่งวันนี้เก็บกองแล้วพรุ่งนี้ตั้งกองด้วยตั้งกองด้วยโอโอเคไหมโอเค ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ โอเค